ร่วมสนับสนุนโดย คู่สร้างคู่สมเชื่อมโลกกับครอบครัว
กลับมาพบกันวันอาทิตย์กับเรื่องราวของการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเพศ ซึ่งในสังคมไทยสมัยก่อน ถือว่าเป็นเรื่องน่าอาย เป็นเรื่องความลับที่ไม่ควรจะเปิดเผยอาจารย์เจี๊ยบทำมายาวนาน
ค่ะ
สามสิบ ปี อะไรคือความยากที่สุดของการสอนเรื่องเพศคะ
ค่ะ ค่ะทัศนคติค่ะ
ทัศนคติ
ทัศนคติของทั้งครูทั้งผู้ปกครองทั้งของเด็ก
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะคะเอ่อสมัยก่อนเนี่ยเราจะต้องกระซิบกระซิบเรื่องนี้ใครพูดเรื่องนี้ปั๊บก็เป็นเรื่องที่ดูไม่ดีผู้หญิงคนนี้ไม่ดีถ้าเราบอกว่าสอนให้เด็กถือถุงยางเนี่ยอ่านะคะ
อืม เออ หมกมุ่นหรือเปล่าอ่าอุ้ยถุงยางสกปรกอี
อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
อ่านะคะแต่ทีเนี้ยตอนเนี้ยเอ่อเราเปิดมากขึ้นถูกไหมคะแต่ก็ยังไม่ใช่เรื่องที่เราจะเอาเรื่องเซ็กมาตะโกนคุยกันที่สนามหลวงต้องใช้คำนี้แล้วกันนะคะ
เด็กผู้หญิง ค่ะ หรือว่าเอาเอาตู้ถุงยางมาขายในโรงเรียน
ใช่ <laughs> ค่ะ
<chuckles> คือสองคนไม่เห็นด้วยค่ะสองคนไม่เห็นด้วยอ่ะชัดเจน
ค่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะต้องมีความพอดีนะคะในเรื่องของสิ่งที่เราสอนเด็กเนี่ยเราต้องกำกับด้วยจริยธรรมทางเพศและการข่มใจนะคะคุณหญิงเลี้ยงลูกเราจะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
love อย่างเดียวไม่ได้ค่ะ
อ่าลูกสาวสองคนนะค่ะ
เราต้องมี law ด้วยค่ะคุณหญิง law คือกฎกติกา
ต้องมีกฎกติกา ค่ะ
นะคะเพราะว่าอันนี้จากประสบการณ์ของอาจารย์เจี๊ยบเนี่ยก็คือเด็กผู้หญิงที่จะครองตัวได้
ค่ะ
เขาจะยึดอะไรเช่นสมมุติว่าเด็กคนนี้เราสอนให้เขากตัญญูต่อพ่อแม่
ค่ะ ค่ะ
นะคะเราก็จะบอกว่าสิ่งที่เขาจะทำเนี่ย
อืม
อาจจะเป็นสิทธิของเขาเขาเป็นสาวแล้วแต่เสียใจไหมเด็กจะถามอาจารย์เจี๊ยบว่าหนูผิดด้วยเหรอสมมตินะคะหนูผิดไหมถ้าหนูจะมีเซ็กส์ก่อนเวลา
ค่ะ ค่ะ อ่าค่ะ ค่ะค่ะ
ก่อนแต่งงาน
ค่ะ
เราก็บอกว่าคำว่าผิดของแม่นะลูกนะก็คือเราเดือดร้อนไหม
อ่าฮะ
คนอื่นเดือดร้อนไหม
ค่ะ
ถ้าหนูบอกหนูไม่เดือดร้อนหนู happy ที่จะมีเซ็กส์ก่อนแต่งงานแต่พ่อแม่เสียใจไหม
ค่ะ อา
พ่อแม่อายชาวบ้านไหม
อา
ที่รู้ว่าลูกฉันขอโทษนะคะมีสามีโดยที่ไม่ได้แต่งงาน
ค่ะ อาๆค่ะ
อันเนี้ยผิด
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องทำให้พ่อแม่เสียใจหรือประพฤตินอกกรอบที่พ่อแม่เราบอก
ค่ะ ค่ะ
ถ้าถ้าไม่นอกกรอบจริงเราคงกล้าบอกใช่ไหมคะอ่า
อาถูก ถ้าอะไรปิด ๆ บัง ๆซ่อนเร้น
ใช่
แปลว่ามันไม่ถูกแล้ว
ทีนี้ถ้าคุณคุณเอ่อถ้าลูกรักเราลูกเขาก็จะไม่ทำให้เราเสียใจนี่คือกฎกติกา
ค่ะ อืม ค่ะๆ
นะคะแล้วเราต้องสอนให้เด็กนั้นรู้จักการควบคุมความต้องการของตัวเอง
ๆ อ้าว ยากเนาะมันเป็นความต้องการทางธรรมชาติ
หรือใช่ค่ะ แต่ทำได้ค่ะคุณหญิงค่ะมันมีวิธีระบายมีขั้นตอนไม่อย่างนั้นอยู่อย่างอาจารย์เจี๊ยบเนี่ยจะหกสิบอยู่รำล่อแล้ว <laughs> มีค่ะ
อา มีวิธีระบายด้วยเหรอคะอาจารย์ขา พวกสาวโสดจะได้หาวิธีระบาย <laughs> อ๋อ
ค่ะมีค่ะมีค่ะมันมี step ของการที่เราจะระบายมันไม่ได้ออกตรงขอโทษนะคะต้องมีเซ็ก
เหรอคะ ไม่ ค่ะ
pure ๆเสียวล้วนๆไม่ใช่นะคะ
โอ้โฮ วันนี้
นะคะ
โอ้โฮ นี่ไม่ อาจารย์ มัน มันความพอดีระหว่างที่อาจารย์สอนเนี่ยระหว่างความลามกกับ
ใช่ค่ะ
กับ
อ่า
ความรู้เนี่ยมันมันอยู่ตรงไหนคะอาจารย์คะ?
ค่ะค่ะ ค่ะ
เออ
อย่างนี้ค่ะ เพราะว่าอาจารย์เจี๊ยบเนี่ยจะเป็นคนที่คนชมว่าเวลาที่บรรยายแล้วไม่ลามก
มันไต่เส้นนะอา
มันอยู่ที่ อยู่ที่ศัพท์ที่เราใช้
อ๋อ
นะคะคำที่เราใช้นะคะมันล่อแหลม
ค่ะ
มันจักกะจี้จักกะดือยแต่มันไม่ลามกนะคะมัน
<chuckles> เออมันเห็นภาพ
มันเปลือยแต่ไม่โป๊นึกออกไหม
แต่ มันโป๊แต่ไม่เปลือย หรืออะไรประมาณนั้นอ๋อค่ะๆ
อ่าอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะ ค่ะมันเป็นศิลปะ
อ้อ แต่จริงนะ
นะคะค่ะ
สอนเรื่องเพศนี่ต้องเป็นศิล
เป็นศิลปะค่ะ
ต้องใช้ศาสตร์และศิลป์อย่างยิ่ง
ใช่ค่ะ
มันถึงจะไม่อัน
ค่ะเพราะว่าจากประสบการณ์เนี่ยเด็กมักจะบอกว่าเวลาไม่อยากเรียนเพศศึกษาในระดับโรงเรียนเนี่ยเพราะครูจะมีสองประเภท
ลามกอนาจาร ค่ะ ค่ะ
ประเภทที่หนึ่งก็คือครูขี้อายนักเรียนไปอ่านเอาเอง
อา ค่ะ
ไม่สอนเลย
เฮ้ย
นะกับประเภทที่สองก็คือครูประเภทลามกมาก
อย่างงั้นได้ไง ค่ะ อุ๊ย ตายแล้ว
นะเข้ามาแล้วเด็กผู้ชายฮากันตึมตรึมเต็มห้อง
อา
เด็กที่เรียบร้อย ผู้ชายและเด็ก
ผู้หญิงที่อเขิน
ผู้หญิงก็จะไม่อยากฟังไม่เข้าห้องเรียนนี่แหละ
ใช่
แล้วถามว่าได้อะไร
อ๋อ นะ ความสม ความพอดีไม่ม
ใช่ค่ะ
ี
เพราะเราไม่ได้สอนเรื่องเพศศึกษาในเรื่องของอวัยวะ
อืม
แต่เราต้องสอนวิธีควบคุมอวัยวะด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อ
นะคะไม่อย่างนั้นในรุ่นเราเนี่ยนะคะ
ค่ะ
รุ่นคุณหญิงขึ้นไป รุ่นแม่เจี๊ยบเนี่ยทำไมถึงครองตัวอยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีเซ็กล่ะคะ
ค่ะ อา ๆ อะฮะ ใช่ ๆใช่ค่ะ
ค่ะชีวิตก็ไม่เห็นอับเฉานี่คะสวยขึ้นทุกวันอย่างนี้ล่ะค่ะ
อืม นี่ อืม เราก็เข้าข้างกันเองกันไป
<laughs> ถ้อยทีถ้อยเยินยอซึ่งกันและกันนะคะ
<chuckles> คนอื่นเขาอาจจะไม่เห็นด้วยกับเรานะคะ <laughs> แต่ว่าเราสามารถจะดูแลตัวเองได้
ใช่ค่ะ
โดยที่ไม่จำเป็นต้องว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิต
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่ถามว่าเซ็กส์เนี่ยใช่มันเป็นความต้องการของชีวิต
อืม
แต่ไม่ใช่ทั้งหมด เราสามารถเอาพลังทางเซ็กส์ไปเป็นพลังอย่างอื่นได้ในทางสร้างสรรค์
อืม
เช่นคุณหมอสุกมลวิภาวีพลกุลนะคะ
ค่ะ ๆ
เธอเรียกพลังตรงนี้ว่าพลังแนวนอน <laughs> ก็คือเรื่องเซ็กส์
แหมเห็นภาพเลยอะ
เปลี่ยนเป็นพลังแนวตั้งนะคะก็คือไปทำงานที่สร้างสรรค์
อ๋อค่ะ อา
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปะ เรื่องดนตรี เรื่องอะไรต่างๆ นี่คือการระบายออกซึ่งอารมณ์เซ็กส์ส่วนหนึ่งค่ะ
ค่ะๆ เพราะ Endorphin มันหลั่งมาด้วยวิธีการหลากหลายนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องเซ็กซ์อย่างเดียว
ใช่ค่ะบอกแล้วว่าไม่ใช่เซ็กเพียวๆเสียวล้วนๆ ไม่ใช่คำตอบสุดท้ายค่ะค่ะ
<chuckles> อา ยังหลายเรื่อง ทีนี้กรณีที่ต้องตอบคำถามอย่างคอน
ค่ะ
คน ครอบครัวที่เขามี เคยมีเพศสัมพันธ์แล้ว
ค่ะ
หรือเด็กที่เขามีเพศสัมพันธ์
ค่ะ
แล้วถามลึก
ค่ะ
ไปถึง
ค่ะ
อา
หนึ่ง
อะไรอย่างเงี้ยกิจกรรม
หนึ่ง
อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เราค้นคว้าข้อมูลเยอะนะคะสอง
ค่ะ
เราเรียนถึงระดับปริญญาเอก ต้องใช้คำนี้นะคะว่าสรรพวิชาอันประมวลมีมันมากมายนะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อันที่สาม ความที่เราไม่ได้เป็นเมีย
ค่ะ
ไม่ได้เป็นแม่ คือไม่ได้เป็นทั้งคู่คู่ครอง
ค่ะ
ไม่ได้เป็นทั้งผู้ปกครอง
ค่ะ ค่ะ
ทำให้เรามองปัญหาอย่างความเป็นกลาง
อ๋อ
นึกออกไหมคะ
ไม่มีอคติเข้ามาเกี่ยวข้องอาค่ะ
ไม่เข้าข้างใครค่ะแล้วเราจะมองก่อนว่าคนที่เขาเขียนจดหมายเข้ามาถามเนี่ย ซึ่งบางคนเนี่ยบอกว่าอาจารย์ตอบได้ยังไงเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะคำตอบก็คือว่าเมื่อเขาเขียนเข้ามาถามเนี่ย
ค่ะ เนาะ ๆ ๆๆ
แปลว่าเขาคิดบวกกับเราแล้ว เขาต้องการคำตอบ
ค่ะ
ต้องการคำชี้แจงจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
เราทำใจให้เป็นกลาง ทั้งที่บางบางเรื่องนี่ล่อแหลมมากนะคะล่อแหลมล่อแหลมกับศีลธรรมมาก
ค่ะ อะฮะ
แต่เราก็ต้องตอบเขา
ถ้าเกิดขอคำแนะนำ ให้แนะนำพ่อแม่สอนลูกเรื่องเซ็กซ์
ค่ะ
ควรจะสอนประมาณไหนดีคะ?
สอนประมาณไหนดีก็คือตามวัยค่ะนะคะ
ค่ะ
ในสิ่งที่เด็กอยากรู้
ค่ะ
อย่ารอโอกาส แต่ต้องฉวยโอกาสและ
อืม ค่ะ
ใช้คำว่าอะไร ฉวยโอกาสแล้วก็ หาโอกาสในการสอนเช่นสมมตินะคะคุณหญิงรู้ว่าลูกเขากำลังฮิตซีรีส์ฮอร์โมน
อืม ค่ะ อา
คุณหญิงต้องดูกับเขาค่ะ
ดูค่ะ
แล้วคุณหญิงก็คุยกับเขาเรื่องตัวนี้ว่าเป็นยังไงตัวนั้นว่าเป็นยังไง
ค่ะ ดูสไปซ์ซิดูไผ่ซิอา
ค่ะ ค่ะอย่างแม่เจี๊ยบเองเนี่ยก็จะเอาสิ่งเหล่านี้เวลาที่ลูกศิษย์เขาติดละครหรือติดอะไร
ค่ะ
เราต้องดูค่ะ ทั้งๆที่ไม่มีเวลานะคะ
อา ค่ะ ๆ
ดูแล้วก็เอามาคุยกับเขาในห้องเรียนเห็นตัวนั้นไหมเห็นตัวนี้ไหมเขาคิดยังไงเนี่ยค่ะ
อา อา ค่ะ
คือฉวยโอกาส เด็กจะไม่ชอบมา นี่
ต้องอย่างงี้อย่างงี้
เธออย่างอย่างนี้อย่างนั้นเนี่ยไม่ได้ค่ะกับเด็กวัยรุ่น
ๆ อื
แต่เราต้องเอาคนรอบข้าง
ม
เอาเหตุการณ์จริง
ค่ะ
เอาสิ่งที่เกิดขึ้นกับดาราคนนั้นคนนี้เอามาพูดคุย
อา
แล้วเด็กจะหูกลางฟังค่ะแต่ถ้าไปชี้เขาเองไปชี้เขาเองว่าเนี่ยกลับดึกแล้วจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้งดเด็กจะปิดเครื่องรับทันทีค่ะ
พ่อแม่รู้ด้วยอา อืม อื
แล้วเราพูดไปก็เหมือนขอโทษนะคะ
ม
น้ำรดหัวตอเขาไม่ฟังอะไรเข้าหูซ้ายหูขวา
<chuckles> ไม่มีประโยชน์อะไร มีเพราะฉะนั้นมีเรื่องราวอีกมากมายที่แม่เจี๊ยบจะเล่าให้ฟังอยู่ในหนังสือนิตยสารคู่สร้างคู่สมตอนนี้เนี่ยนะคะ
นะคะ
แล้วก็แนะนำเทคนิควิธีการในการที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องลับแบบไม่ลับให้ลูกของเราฟัง
ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์จันทร์วิภาดิลกสัมพันธ์ท่านรองอธิการบดีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาในฐานะคอลัมนิสต์ของคู่สร้างคู่สมขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณดำรงเข้ามาได้แล้วค่ะตอนนี้นะคะ เรียนเชิญค่ะคุณดำรง ค่ะแอบฟังสาวๆนินทาอยู่
ตั้งใจเลยที่ที่เอาตัวออกไปเพื่อจะให้สองคนคุยเรื่องเซ็กเพียวๆเสียวล้วนๆแต่ว่าสาระนี่นินทาผู้ชายตลอด <laughs> นินทาผู้ชายตลอดเลยครับ
ตั้งใจ <chuckles> นี่แต่ว่านั่งหูผึ่งหู ไม่ใช่เลยนี่ ความรู้ความรู้นะคะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
ครับผมครับ สำคัญมาก
เราเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยโอ้โหการหาวิธีสอนลูกเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่คิดเยอะมากเลยว่าจะสอนขนาดไหนประมาณไหนถึงจะพอดีนะคะต้องไปอ่าน
เป็น เป็นความภูมิใจของผมและของหนังสือคู่สร้างคู่สมนะฮะผมคิดว่าผมคุยได้ว่าเป็นคอลัมน์ที่ผู้เขียนเนี่ยมีคุณสมบัติเหมาะสมที่สุดกับตัวเนื้อหาของคอลัมน์
ค่ะ ซึ่งหายากแล้วนะคะบุค
ซึ่งหายากนะฮะ
คุณสมบัติแบบนี้ใน
ครับผม
ปัจจุบัน <chuckles> หายาก
เอ๊ะทำไมแกไม่แต่งงานไม่รู้เนี่ย
<laughs> แกบอกว่าแกไม่เอาเองอ่าแกเลือกเลือกไม่เอาดีกว่านะคะอ่า
<laughs> เหรอเหรอ
เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเรื่องนึงจาก
ครับผมครับ
พบกันวันอาทิตย์ที่เราภาคภูมิใจนำเสนอนะคะยังมีอีกหลายเรื่อง
ครับผมก็ ครับ
มาคุยกันวันหลัง
ขอกราบขอบพระคุณอาจารย์เจี๊ยบนะฮะ
ค่ะ
ดรจันทร์วิภาของเรา
ค่ะ
เป็นรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยาซึ่งผมเป็นลูกศิษย์ที่นี่นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เคยเป็นกรรมการสภามหาวิทยาลัยร่วมกับอาจารย์อยู่สี่ปี
อ๋อก็เลยเชิญอาจารย์มาเป็นคอลัมนิสต์นะคะเอาละค่ะวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการพบกันวันอาทิตย์แล้วนะคะคุณดำรงพุตาดิฉันสิริบุญณัฐพันธ์ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ
นะครับ ก็เลยเชิญอาจารย์มานะฮะ สวัสดีครับ
นะคะลูกเนี่ยเขาเห็นพ่อเป็นสมมุติเทพ
อืม
ใช้คำนี้ละกันนะคะ
ค่ะถูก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 ค่ะ
เป็นอะไรที่สุดยอดฮีโร่ของเขาแต่ณวันหนึ่งเมื่อพ่อนอกใจแม่
ฮีโร่ อืม อืม
มันไม่ใช่เรื่องเล็กสำหรับเด็ก
อา
โดยเฉพาะลูกสาวนะคะหรือลูกชายที่รักทั้งพ่อทั้งแม่มากๆ
อา ค่ะค่ะ
ใครจะมาบอกว่าแยกทางกันแล้วไม่มีปัญหากับเด็ก อาจารย์เจี๊ยบคนหนึ่งละเถียงหัวชนฝา
อืม
แต่พฤติกรรมของเด็กจะออกในรูปแบบใด
ค่ะ อา